สวัสดีค่ะ มาพบมาพอกันอีกแล้วจ้า ฮ่าฮ่าเพอเวอร์เกือบ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ช่อง JURAPORN LET'S GO เพอเวอร์เกิบนะเจ้าค่ะ ล่าสุดเจ้าค่ะจักรีฝากถึงผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกกอกเจ้าค่ะโดยมีโพสต์ข้อความลงในเพจจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ข้อความว่า ฝากถึงผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยบ้านกกอก อย่าลืมไปรายงานตัวกับนายอำเภอดงหลวงนะครับ ท่านฝากมารายงานตัว เพราะเอาเวลาไปทำประโยชน์ส่วนตัว พูดออกไมค์ประกาศ ระบายอารมณ์ส่วนตัว พาดพิงคนอื่นออกเสียงกระจายข่าว จากนั้นนะเจ้าคะจักรีก็มีเม้มในข้อความต่อว่า จะไปกกอก 21 เจอกันนะครับ ไปพักผ่อนหย่อนใจ หวังว่าคงไปตักเตือนกันแล้วนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน ครั้งนี้แต่โดนค่าโทษ รอบหน้ามีอีก อาจจะหลุด ตอนนี้โดนค่าโทษไว้ครับ ให้ทั้งสองคนไปรายงานตัว ถ้ามีแบบนี้อีก จะโดนพักราชการชั่วคราว ตอนนี้ท่านได้รับรู้แล้ว เพราะประกาศเสียงออกไมค์ระบายอารมณ์ส่วนตัว ออกเสียงกระจายข่าว ไปรายงานตัว เพราะจะโดนตักเตือนค่าโทษไว้ก่อนครับ ผิดวินัยข้าราชการ ผู้นำชุมชน ถ้าพลาดเกิน2 ครั้ง มีสิทธิ์ โดนตัดการใช้สิทธิ์ ลงสมัครเลือกตั้งข้าราชการตลอดชีวิต ไม่รายงานตัว ระวังตำแหน่งหลุดนะครับ จะโดนค่าโทษตักเตือนเอาไว้ ถ้ามีแบบนี้ครั้งต่อไป อาจจะได้ออก อย่าลืมไปรายงานตัวนะครับ เดี๋ยวท่านก็จะโทรไปถึงทั้งสองท่าน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย ท่านจะให้ลูกน้องติดต่อไปนัดวันมารายงานตัว จะไปกกอกต้องไปขออนุญาตก่อนไหมครับนัดแต๊ด ก็ได้มีประชาชนในโลกออนไลน์ เข้ามาเม้มแสดงความคิดเห็นเจ้าค่ะ หากข้อความไหนคำหยาบมากเกินไป ก็ขอเลี่ยงนะเจ้าค่ะ คนแรกบอกว่าฝ่าวๆในเด้อท่านเอ้ย คนต่อมาบอกว่า งานนี้ต้องถึงผู้ว่าไหม ลูกคืออยากให้มันออกไปเลย อยู่กินภาษีแล้วขวางความเจริญของหมู่บ้าน คนต่อมาก็บอกว่า โดนแล้วผู้ใหญ่ คนต่อมาก็บอกอีกว่า จริงๆใช่ไหม คนต่อมาก็บอกอีกว่า แง้มแง้มผู้ใหญ่กับผู้ช่วย แท็กทีมเป็นอันธพาลแห่งบ้านกกอก อย่าใช้อำนาจในทางที่ผิดนะ เตือนไว้ ตอนนี้กำลังมีคนเข้าไปหาข่าวเกี่ยวกับความผิดอยู่นะ พบเมื่อไหร่คงไม่ต้องบอกนะ จะเกิดอะไรขึ้น คนต่อมาก็บอกอีกว่า สนทนาภาษาชาวบ้าน สมน้ำพื้น คนต่อมาก็บอกว่า กรรม เขาจะไม่โทษช่องลุงจิมใช่ไหมครับ คนต่อมาก็บอกอีกว่า บอกเล่าล้าออกโลด เงินเดือนก็น้อยนิด มาเป็นยูทูบเบอร์ สหายลุงพล เดือนได้เป็นหมื่นเป็นแสน โอ้ยเนาะคักหลาย สมคำร่ำลือ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ